เออดีชอบดอก
ไปแล้วไอ้เหี้ยเบื่อ
อย่างเนี้ยของจริง ไอ้เหี้ยแบบผู้หญิงประเทศนี้ไม่เอาตึงเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เต้นเหี้ยไอ้หน้าโง่เหี้ยสะทุนหมา ไอ้นมนม โอ้โห หนุ่มไปไอ้นม เฮียเลือดเย็นจัดอะ เฮ็ดแม่เนี่ย คุยกูแหกโค้งลงคลองไอ้เฮียเอ้ย เราสไลด์ได้เนอะ ไอ้เฮียเอ้ยแหกโค้งเฉยเลย ครับ ไอ้เฮีย เสร็จกูไอ้เฮียขอยืมมาแล้วกัน เฮียแม่งล็อกก็ดีสุด กูต้องเหลี่ยมเว้ยเหลี่ยมแบบ ตอนนี้กูใช้ ตอนนี้กูอยู่โรงเรียน กูอยู่โรงเรียนอะไรวะ กูอยู่กนก รอเพื่อน พาเราไปส่งในโรงเรียนนี้ดิ
โรงเรียนไหนอะ
มันโรงเรียนอะไรวะไอ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นวะไอโรงเรียน
สีอะไรชอบสีอะไร
ไอ สีเขียวอะใช่ปะ
สีเขียวไม่มีมีพี่
ตรงไหนวะแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมถอดช็อปให้
อ๋อนี่ไอกนกกนก พาผมไปส่งเลย
อ๋อโอเคพี่ไปไป
ขอบคุณครับ อันนี้เล่นคนเดียวเหรอ่ะ
เล่นกับเพื่อนครับแต่เพื่อนไม่อยู่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ได้ ขอบคุณครับ <laughs> ไอ้นี่มัน ใจดีมันใจดี นี่เราก็ตกน้ำไอ้สัตว์เนี่ย ขอบคุณครับ
ครับผมเจอกันครับ
ครับผม